แผลเก่าของรถยนต์สามารถนำไปเคลมประกันได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ร่องรอยความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นก่อนการทำสัญญาประกันภัยรถยนต์นะคะ จะไม่สามารถเคลมได้ในทุกๆกรณีค่ะ และถือว่าไม่อยู่ในความคุ้มครองของประกันภัยค่ะคำถามก็คือประกันภัยรถยนต์จะทราบได้อย่างไรนะคะ ว่าแผลนี้เป็นแผลที่เกิดขึ้นก่อนการทำสัญญาทำประกันภัยรถยนต์นะคะคำตอบง่ายๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีการต่อประกันภัยรถยนต์นะคะ เขาจะมีการตรวจสภาพรถ และก็มีการบันทึกภาพไว้นะคะ เพื่อให้ทราบว่ารถคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไร มีร่องรอยมีแผลอย่างไรก่อนทำประกันภัยบ้างค่ะ แล้วถ้าบังเอิญเกิดอุบัติเหตุใหม่นะคะ ที่แผลเก่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อนี้นะคะตอบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าอุบัติเหตุใหม่นะคะ แผลเดิมซ้ำรอยนะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องเสียค่าเสียหายร่วมนะคะ กับประกันภัยค่ะ เขาเคลมให้เราแต่เราก็มีค่าเสียหายส่วนแรกเช่นกันค่ะ ดังนั้นแนะนำเลยนะคะว่าควรจะจำกัดนะคะ แผลเดิมเนี่ยให้หายไปก่อนก่อนที่เราจะต่อประกันภัยค่ะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความรู้นะคะ แล้วก็ไม่เสียรู้เวลาเอาประกันภัยค่ะ เช็คเบี้ยประกันง่ายๆกับกว่า ยี่สิบ บริษัทประกันภัยชั้นนำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SILKSPAN ดอท คอม.